นี่ one shot นะครับ 43,000 ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะผมก็ที่ช่อง sunnyday เองจ้าเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองนะครับมา ก็วันนี้เนี่ยจะเป็น part ที่ 2 ของคลิปเกม Cookie Run แล้วนะครับ ก็ทางเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวตัวละครสักนิดหนึ่งว่าตัวละครไหน น่าใช้งานหรือก็เอาไปใช้งานอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครที่ผมมีแล้วกันเนาะ ก็อาจจะไม่ใช่ meta ตอนนี้นะครับที่หลายคนต้องการเนี่ยพวกชะเอมเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่อย่างเงี้ยเขารีวิวกันเยอะแล้วให้ทุกคนเราเนี่ยต้องรีวิวแบบ dark side รีวิวตัว non meta นี่ คุกกี้แวมไพร์นะฮะวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวคุกกี้แวมไพร์นั่นเองนะครับ ก็ตัวคุกกี้แวมไพร์เนี่ยเป็นตัวละครนะครับสายโจมตีนะครับสายซุ่มโจมตีนะคืออยู่แนวหลังนะครับ สายที่ เวลาเขาใช้ skill เนี่ยจะไปโจมตีตัวหลังสุดนั่นเองนะครับเจ้าตัวคุกกี้แวมไพร์นะ ก็ skill นะครับ skill ของคุกกี้แวมไพร์เนี่ยจะเป็นการกลายร่างนะครับ กลายเป็นค้างคาวนะครับโจมตีศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดนะครับ แล้วดูดเลือดเป็นจำนวนมากนะครับทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ตามปริมาณความเสียหายนะที่สร้างให้แก่ศัตรูนั่นเองนะครับ แม้พลังโจมตีปกติเนี่ยสามารถดูดเลือดของศัตรูได้ด้วยนะครับ ก็คือการโจมตีปกติของเขาเนี่ยสามารถโจมตีและดูดเลือดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตได้นิดหน่อยนะครับผม ดูดเลือดนะความเสียหายนั่นเองนะครับ ความเสียหายของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 400-500%นะครับ ประมาณนั้นนะในการโจมตี 1 ครั้ง อันนี้ผมอัพมาขึ้นขั้น 14 แล้ว ผมว่าจะขึ้นขั้น 15 อยู่นะครับ ก็ damage ประมาณ 500-600%นะครับ ก็ถ้าขึ้นขั้น 15 ก็ประมาณ 690%นะครับ ก็ผมอยากให้สัก 700%มันค่อนข้างดีนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวละครสายซุ่มโจมตีนะครับ จริงๆเนี่ย stat เขาเนี่ยอัตรา critical จะน้อยมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยใส่แนะ rune ที่แนะนำก็จะแนะนำเป็น rune ถ้าไม่มีไม่ใช่ rune สิเรียกท็อปปิ้งใช่ไหม ท็อปปิ้งที่ผมแนะนำก็จะเป็น เม็ดถั่วนะครับที่เพิ่มอัตราคินะครับมีอัตราคิกับ ตัวเพิ่มพลังโจมตีเนาะนี่ถ้าใครมีพลังโจมตีก็ใส่พลังโจมตีก็ได้นะครับ หรือใครจะเน้นพลัง ใครจะเน้นคิแรงๆก็ใส่อัตราคิได้นะครับ แต่ผมเชียร์ใส่อัตราคิน่าจะดีที่สุดนะสำหรับตัวแวมไพร์อันนี้ผมยังไม่ได้ทำใหม่เนาะเพราะผมยังใส่ยังไม่ครบนะครับ แล้วก็ไอตัวบางชิ้นเนี่ยมัน ออก stat รองมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเพิ่ม buff เนี่ยผมไม่รู้เอาเพิ่ม buff มาทำไมไม่รู้นะฮะ ก็อาจจะไปใช้อย่างอื่นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู skill กันในด่านดีกว่าว่าตัวแวมไพร์เนี่ยมันเก่งมากไหมนะครับ เดี๋ยวไปลองโชว์ skill ให้ดูแล้วกันนะ โอเคงั้นเราเล่นในแผนที่ใกล้ๆแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเพิ่งอยู่ด่าน7เนาะ โอเค เราสักด่าน4แล้วกันนะครับด่าน4นี่น่าจะไหวผมไม่รู้ว่าไหวไหมอ่ะเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะ เจ้าตัวด่าน23นะครับ28นะครับเป็นตัวไอ อะไรนะไอตัวเนี้ย28เป็นตัวกิฟฟินนะครับก็เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตี้ผมจะเอาไปก็เป็นตี้นี้แล้วกันนะครับเอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็ เอสเปรสโซ่แล้วก็แท้งเป็นนมนะแล้วก็มีแวมไพร์นี่คือตี้หลักผมเลยนะครับ ส่วนสมบัติที่ใช้เนี่ยจะเป็น เพิ่มพลังโจมตีนะครับ 30% นะครับแล้วก็ครบเพลิงนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นทางด้านของ ตัว ลูกกวาดนะครับลูกหมีนะครับแต่จริงๆเนี่ยไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้นะครับถ้าให้ดีๆจริงๆเนี่ยอัตราคีแรงๆใช้เป็นเคียวก็ได้นะครับหรือใครที่พลังป้องกันน้อยๆเนี่ยอยากให้ carry ถึกๆก็จะใช้เป็นตัวหางนะครับ ผมใส่เซตนี้แล้วกันเคียวนะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็นี่นะเพราะมัน buff ทุกตัวนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันว่า มันดีแค่ไหนนะครับสำหรับตัวแวมไพร์เนาะผมจะไม่กด skill แล้วกันเนาะให้มันตีธรรมดาให้ดูก่อนนะครับ ก็ด่านนี้น่าจะผ่านง่ายๆเพราะแวมไพร์ผมเวล30แล้วนะ ไปครับตีธรรมดาพอฮะนี่ฮะเวลาแวมไพร์ตีธรรมดานะครับเขาจะทำการดูดเลือดนั่นเองนะ ก็คือแวมไพร์เนี่ยไม่ต้องยืนกับหิวก็ได้เนี่ยไม่ให้เห็นแวมไพร์ตีไหมครับคุณเมื่อกี้คี13,000นะ เมื่อกี้แวมไพร์คี13,000นะฮะโดดก่อน โดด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  เดี๋ยวให้ดูตอนตีบอสนะฮะเคลียร์มอนก่อนนะ อันนี้ นี่มาดูบอสกันดีกว่านะครับนี่นะครับบอส แวมไพร์ไปครับทุกคนปั๊บ นี่ one shot นะครับ 43,000นะฮะพูดเลยนะครับผม เป็นไงแวมไพร์นะครับ ก็ ถามว่าแวมไพร์เนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับการลงด่านหรือเปล่าเนี่ยก็พูดได้คำเดียวว่า ถ้าเป็นด่านหลังๆเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ด่านแรกๆเนี่ยก็ไม่แนะนำว่าทำแวมไพร์เนาะแต่ทำมาก็ดีนะครับเพราะมันโจมตีเดี่ยวค่อนข้างแรงนะครับคือใครที่มีเอสเปรสโซ่อยู่ที่รวบมอนได้อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็มีแวมไพร์เนี่ยเอาแวมไพร์เป็นสายเก็บแนวหลังนะฮะก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ สำหรับตัวแวมไพร์นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูทางของ PVP นะครับเพราะ PVP เนี่ยคือที่ของเขาเลยนะครับ เจ้าตัวแวมไพร์เนี่ยคือ PVP เนี่ยเป็นที่ของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทีมนะครับนี่คือทีมที่ผมใช้ในการลง PVP นะก็จะใช้เป็นลูกกวาดนะครับ ลูกกวาดตัวนี้เนี่ยผมเอามาเจ้าลูกกวาดเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตี 20% กับอัตราคิ ผมเอามาให้เจ้าตัวเอพิโซดเนี่ย skill แรงๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตัว แวมไพร์ผมเนี่ยมีผลกับ PVP มากน้อยแค่ไหนเนาะเพราะไอตัวแวมไพร์เนี่ยเป็น key หลักก็ได้ว่าได้เลยนะคือเป็นตัวหลักของ ตี้ผมเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอลองกับคนที่พลังเยอะๆเยอะกว่าหน่อยนะ คนนี้แล้วกันเนาะ 38,000 นะครับ เลเวล 30 เกือบหมดละ มี รสนมนะครับ เอสเปรสโซ่นะครับ พริก แล้วก็ทับทิม แล้วก็มีเจ้าป่านะฮะ มาลองดูกันนะครับ คือหน้าที่หลักของแวมไพร์เนี่ยคือการโจมตีตัวทับทิมนะครับ ไม่ก็เป็นเจ้าป่า เพราะเจ้าป่าเนี่ยอยู่หลังสุดนั่นเองนะ ไปดูกันนะฮะ เขามีสมบัติคือเพิ่มอัตราคิ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเนาะ ไปดูกันนะ พลังเขามากกว่าผม 2,000 นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมมารีวิวพวกไอตัวนี้อีกทีนะ มาครับแวมไพร์ skill ครับปุ๊บ ทับทิมหายไปเลยฮะทุกคน ทับทิมไม่ได้อยู่ในตี้นี้แล้วนะฮะ เป็นไงทุกคนคือตัว พอเขาไม่มีฮิปไม่มี sup heal แล้วเนี่ย เนี่ยครับ damage ครับ 40,000 นะ เมื่อกี้แวมไพร์ผมกัด 40,000 พูดได้คำเดียวครับ ไม่มีคุกกี้ตัวไหนเลือดเยอะกว่า 40,000 แล้วนะฮะ พูดได้เลยนะ ขนาด เดี๋ยวผมจะให้ดูเลือดตัวของรถนมที่เขาว่าถึกที่สุดในเกมแล้วนะครับ พาดูตัวเลือดของรถนมนะอันนี้คือรถนมที่เลเวล 30 นะครับ ใส่ rune ป้องกันนะครับ นี่คือเลือด 20,000 นะครับ เมื่อกี้แวมไพร์ผมกัด critical ไป 40,000 นะฮะ พูดได้เลยว่า โหดร้าย คือไม่มีใครรอดจาก skill ulti ของแวมไพร์ได้เลยนะครับ คือผมแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจว่า ตัว top meta บนๆเนี่ยเขา ไม่ค่อยได้ใช้กันนะ ตัวแวมไพร์เนาะ เพราะเขามีพวกชาเอมพวกอะไรเงี้ยมันแรงอยู่แล้วนะ แต่แวมไพร์นี่พูดได้เลยว่าแนวหลังเนี่ยต้องสยบสโลราบต่อเขานะฮะ ไปเดี๋ยวเราอีกสักแมตช์หนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็น นี่เลยกว่า นี่นะ เขาจะมีเป็นอะไรนะ dark choco นะครับ เอเปโซนะครับพริก แล้วก็เป็นไอตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันไม่ว่าขออภัยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ พลังเขา 43,000 นะครับ พลังผมอยู่ที่ 36,000 ดูที่ว่าจะพอสู้ไหวไหมนะครับ โอเคครับเข้ามาแล้วเนี่ย ไปครับ เปิดโล่ครับโยยุฮะ เรียบร้อยครับ ดูด แล้วก็แวมไพร์เข้าไปกัดครับ ปรับ หายไปแล้วหนึ่งตัว นะครับ ฝั่งนู้น อะไรหายไปวะ ฝั่งนู้น คุกกี้ไอ้นี่หายไปนะฮะ นี่ครับแวมไพร์งาบไปครับ 41,170 แล้วคือแวมไพร์กัดแล้วดูดเลือด ทุกคนเลือดเต็มนะฮะ ใช้ skill ทีเลือดเต็มพูดเลยนะครับ เนี่ยนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปตัว แวมไพร์กันว่าเหมาะสำหรับการเล่นไหมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกับเจ้าตัวแวมไพร์กันดีกว่าว่าแวมไพร์เนี่ยน่าใช้ไหมนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยตัวแวมไพร์เนี่ย เป็นคุกกี้ที่เหมาะสำหรับการเล่นแบบ PVP นะครับ เป็นตัวสาย PVP นี่ผมได้พูดได้เลยว่าเกือบจะ S นะครับ ประมาณ A บวกนะครับ เป็นตัว A บวกนะครับ เพราะเป็นตัวที่เอาไว้ตัด ตัวฮิลเขานะครับ อย่างเช่นถ้าอีกฝั่งเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีพวกสมุนไพรนะครับ ก็ถ้าตัดสมุนไพรได้ตัวเดียวเนี่ยก็คือเราเนี่ยมีโอกาสชนะเลยนะครับ เพราะเขาไม่ได้ฮิลนั่นเองนะครับ ก็ตัว แวมไพร์นะครับ rune ตัว topping นะครับที่ผมแนะนำก็จะมีเพิ่มอัตราคีกับพลังโจมตีนะครับ2อันนะครับผม ก็พูดได้เลยว่าสรุปก็คือแต่แวมไพร์เนี่ยยังมีข้อเสียก็คือไม่ตอนลงด่านนะครับ พวกด่านผจญภัยเนี่ยก็ไม่มี skill หมู่นั่นเองนะครับ เป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับ ก็ข้อดีก็คือการตีบอสอะไรเงี้ยนะครับแวมไพร์จะอันดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าตีบอสอย่างเงี้ยแวมไพร์กัดทีเดียวตายนะครับผมนะ แล้วก็ให้คะแนนไปเลยดีกว่านะครับผมจะให้คะแนนแวมไพร์อยู่ที่ประมาณ7เต็ม10คะแนนนะครับสำหรับการใช้งานเนาะก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้ปิด meta ที่แบบทุกคนต้องใช้เอมเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยนะมาร์แลนด์อะไรเงี้ยนะครับ ตัวแวมไพร์ก็เป็นตัว epic ตัวหนึ่งนะที่ดีเลยนะครับ ก็อย่าลืม ลองเอาแวมไพร์ไปใช้กันดูแล้วกันนะครับผมก็สำหรับ part นี้เนี่ย ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง sunnyday เองจ้าด้วยนะครับผมก็ในคลิปใหม่เนี่ยจะเป็นคุกกี้อะไรนะครับ จะเป็นการแนะนำเทคนิคอะไรยังไงนะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผม See you again เด้อ